อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เอามาดูของเราครับ ดูของเรานะ อันนี้ไปเรื่อยๆนะ ในหนังสือเรามีอันนี้ค่อยไปอ่านไปท่องในหนังสือก็มี วจนะ คำพูดในบาลีภาษาจัดเป็นวจนะสองคือ
ในบาลี เอก
เอกวจนังหรือเอกวจนะก็ได้
วจนะคำ เอกวจ
คำพูดสำหรับออกชื่อของ
คือของสิ่งเดียว
สิ่งเดียวหนึ่งเดียว พหุแปลว่ามากเอกะแปลว่าหนึ่ง เอกะเนี่ยหนึ่ง พหุเยอะ เอกพจน์พหุพจน์นั่นแหละ ภาษาไทยเราเอามาใช้นะ คำพูดสำหรับออกชื่อของมากกว่าสิ่งเดียวตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป
อืม
ให้แปลกันอยู่ข้างหลังเช่นปุริโสชายคนเดียวปุริสาชายหลายคน ทีนี้มาดูของเราตรงนี้ เมื่อกี้ลิงนะย้อนไปลิงนิดหนึ่ง ลิงมีกี่ลิง
สาม
ทบทวน แม่นลิงมีกี่ลิง ลิงตัวเมียลิงตัวผู้ใช่ไหม เปิดก่อน ใจเย็นมากเลย <laughs> ดูทางนี้ พุงลิงนี่เนี่ย พุงลิงเพศชายอิทธิลิงเพศหญิงนะพุงสักลิงไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิง ส่วนนามศัพท์ นามศัพท์ทั้งสามเป็นได้กี่ลิง อันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะ
แบบ
นามศัพท์สามมีอะไรบ้างอ่ะนามศัพท์สาม
นำศัพท์นั้น
ที่เราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่หน้าแรกเลย นามนามคุณนามสรรพนามมันไม่พ้นหรอกจนจบเล่มมันยังอยู่นามนามคุณนามสรรพนามตัวนี้แหละ นามสาม เป็นได้กี่ลิง
จะเป็นปุลิงอิทธิลิงหรือน้ำพุงสกลิงก็อย่างเดียวบ้าง
เนี่ยพระเอกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เป็นสองลิงคือสัพพลิงลิงเดียวเดียว
เนี่ยนามศัพท์เนี่ยนามนามเป็นลิงเดียวก็จะเป็นปุลิงอิทธิลิงนะปุลิงก็อย่างเดียวบ้าง เป็นสองลิงศัพท์อันเดียวมีรูปอันเดียวเป็นได้สองลิงไปท่องเอานะเวลาตอบให้ตอบตัวนี้ นามนามเป็นได้ลิงเดียวให้ตอบตัวนี้ นะ เอาอันนั้นทบทวนนะเมื่อกี้ มาดูวจนะของเรา
เอกวจนะ
สั้นๆเอกวจนะ
พหุวจนะ
พหุวจนะมีสองอย่างเอกะอยู่ฝั่งหนึ่ง
เอกะนั่นคือหลวงพ่อ
พหุอยู่ฝั่งหนึ่งเขาจะมีช่องบอก
น่าจะหลวงพ่อเลยเอกะ
เอกพจน์พหุพจน์ของเรานั่นแหละ
แล้วอันนั้นก็นั่น
อันนี้ก็หลายคน คือพหุวจนะคือหลายคนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เยอะแยะเลยส่วนเอกวจนะ
นี่ไง
คนเดียว
พระเอก
เหงาคนเดียวนั่งงอ
<laughs>
ฮะ เนี่ยเอกวจนะนี่ทางนี้นะทางนี้พหุหลายคนนะ มาดูวิภัตติครับ
วิภัตติ
ในหนังสือ ไปอ่านทุกวันเลยนะหลวงตาอ่านเล่นๆทุกวันเลยอ่านไปเรื่อยๆอ่านทิ้งอ่านทิ้งทุกวันมีโอกาส ก่อนเข้าเรียนก่อนอะไรก็อ่าน ไปดูวิภัตติครับในหนังสือเราเขาบอกว่าไง เดี๋ยวอ้าวไปดูหน้า21หน้า21เปิดหนังสือให้หลวงพ่อเนี่ยหนังสือหลวงพ่อวัดโมลีท่านถวายมาหนึ่งลัง
1 ล้าน
ใช้ ให้ดีนะใช้ให้ดีรักษาด้วย ข้างล่างครับวิภัตติหรืออ่านว่าวิภัตติก็ได้
วิภัตติคือเครื่อง
แต่ที่อ่านถูกต้องก็คือวิภัตติเฉยๆวิภัตติเอาอ่านพร้อมกันครับวิภัตติคือเครื่องจำแนกนามศัพท์ให้มีรูปต่างๆกัน
วิภัตติคือเครื่อง ต่างกันบอก
บอกให้ทราบถึงลิงค์วจนะ
ให้ นะ และ
และวยตนิบาตมี14ตัว
แบ่งเป็นเอก
แบ่งเป็นเอก
วจนะ 7 พหุวจนะ7
วจนะ 7พหุวจนะ 7เอามาดูครับ
ประมาณนี้จบ
วิภัตติคำพูดที่ท่านจัดเป็นลิงและวจนะ ลิงมีกี่ลิงนะ3ลิง ลิงมี3ลิงนะแล้ววจนะมีกี่วจนะเมื่อกี้2เป็นเอกะครับพหุใช่ไหม ดังนี้นั้นต้องอาศัยวิภัตติช่วยอุปถัมภ์ ต้องใช้วิภัตติข้างหลังศัพท์ วิภัตติมันจะไปอยู่ข้างหลังศัพท์บ่งบอกยี่ห้อว่ามันเป็นเอกะหรือพหุเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บอกให้รู้เนื้อความและคำแปลได้ และวิภัตตินี้มีทั้งหมด14ตัวแบ่งเป็นเอกวจนะ7 พหุวจนะ 7แบ่งครึ่ง
เอก วจนะ 7 พหุวจนะ7
ดังนี้ ครับ วิภัตติมี14ตัว
เอกวจนะ7 พระ
แบ่งเป็นเอกวจนะ7พหุวจนะ7 1 4 7ฮะ แบ่งแล้วนะ
ค่ะ
แบ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับนะเป็นรูปอะไรตรงนั้นนะครับมานี่มองมานี่ดิ เห็นไหมเอกวจนะ
ค่ะ
ปวจนะ
ค่ะ
ปฐมาที่หนึ่ง
สิโย ทุติยา
สิโย สิอยู่ฝ่ายเอกะนะโยอยู่ฝ่ายพระโห ทุติยาที่สอง
อังโย
อยากเขาท่องได้ว่าง่ายละอังโย และจตุถีที่สี่
นายฮะนายนายหิ
เออ
เอ้ย นายหิเอ้ยเอ้ย
โอ้
นายหิถูกแล้ว
จตุถีที่สี่มันสะนังมันเมื่อกี้ไปพูดที่สี่โน้นยังไม่ได้ถึงที่สามเลย
นายหิ
อ้าวเมื่อกี้พูดที่สี่ ต่อไปที่สาม
นายหิ
ตติยาที่สามนาหิ
นาหิ
จตุถีที่สี่สะนัง ปัญจมีที่ห้า
สมาหิ
สมาหิสมามีจุดตรงนี้ด้วยนะ ฉัตถีที่หกสะนัง สัตมีที่เจ็ดสมิงสุครบ14หรือยัง
ยังครับ
ครบ14หรือยังนับดูดิ
ยังครับ
7ก็เนี่ย
6 7
7 7 คูณ 2เป็น14ส่วนอารัปณะเอาที่หนึ่งมาลงสิโย อารัปณะสิโยเอาที่หนึ่งมา ไม่นับ อารัปณะไม่นับเพราะเอาของเขามา
ใช่
เอาของเขามาโชว์เพราะฉะนั้นจำให้แม่นนะ หลวงพี่อะไรนะอยู่ข้างหลังมากับหลวงตา
ครับ
น้องครับ
คุณน้องครับ
น้องเออใช่หลวงพี่น้องนี่เนี่ยอันนี้เป็นหัวใจของบาลี หัวใจอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยหัวใจของบาลีเราจะแปลได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวนี้แหละ
แล้วเกิดมา
รู้จักทำความรู้จักตัวนี้ให้มาก
ใจดำ
แค่ได้ยินเสียงก็แปลได้เลย มันอยู่ตำแหน่งไหน จุดไหนเนี่ยมันเป็นจุดตายตัวของเขานะ ทุติยาแปลว่าที่สองไอ้ทุติยาเนี่ยแปลว่าที่สอง เหมือนที่เราเรียกว่าทุติยามปี แม้ครั้งที่สองตติยามปีแม้ครั้งที่สาม แปลว่าที่หนึ่งที่สองที่สามแปลที่ เนี่ยคำแปลเขาส่วนวจนะเอกวจนะอยู่ทางนี้ ห้องวจนะอยู่แถวนี้ ท่องมาให้ดีนะ ทุกรูปท่านสอนได้ท่องไว้นะไว้หรือยัง
ปฐมาที่หนึ่งสิโย
ปฐมาที่หนึ่งสิโยทุติยาที่สองอังโยตติยาที่สามนาหิ ถ้าท่องลำบากเราก็ท่องเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยสิโยอังโยนาหิมา
สมิงสุ
ท่องให้ชำนาญเลย
ท่องยาวหรือต้องยังไง
แล้วแต่คือ เอาทุกมุมมองเลย
เณรชำนาญแล้ว
ใช่คุณจะท่องลงก็ได้ นอกจากอะไร สิโยอังโยนาหิสะนังสมาหิสะนังสมิงสุสิโย หรือจะไล่ลงสิอังนาสะสมาสะสมิงสิโยโยหินังหินังสุโย
เป็นเพลงเลย
หรือจะไล่ขึ้น โยสุนังหินังหิโยโย ก็แล้วแต่เราท่องเอาเลย
โยโย โยหินังหินังหิโยสุโย
เออ
โยโย
ตั้งแต่ปฐมาที่หนึ่งเลย
ครับเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยสีขาวๆเนี่ยทั้งหมดเลย
อ๋อแนวไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ คือ คุณ ถ้าพูดภาษานี่เขาเรียกว่าได้ทุกมุม เหมือนวัดเข้าได้ทุกมุม
ครับครับ
เข้ามุมไหนก็ได้ เข้าประตูไหนก็ได้
สมาธิ
เห็นไหม ไปท่องให้ดีนะหลวงตาเดินท่องเลย ท่องเสร็จแล้วทำไงถึงจะทวนจำเอาอย่างนี้
สุอาราปนสิโย
เราไม่มีอาจารย์ทวน ไปทวนแบบนะ เราก็อาศัยพระพุทธเจ้า ไปนั่งต่อหน้าพระพุทธรูป ทวนแบบกับพระพุทธเจ้า นั่งประนมมือ ปฐมาที่หนึ่งสิโยทุติยาที่สองถ้าเอออะเอออะอะไรเอาไปท่องใหม่ถอยก่อนอย่าไปโกหกพุทธเจ้าบาป
สมาธิหนึ่งสิโยทุติยาที่สอง
บาปใช่ไหมถอยมาก่อนเอออะเอออะไม่ได้เราจะรู้ตัวเองว่าได้หรือไม่ได้
ครับ
เนี่ยเราจะได้บริสุทธิ์ใจไงแต่ถ้าเราไปท่องปฐมาที่หนึ่งสิโยทุติยาที่สองอังโยไปเรื่อยๆอาลาปนะสิโย ได้แล้วเราก็ เมื่อเราได้ก็แสดงว่าได้
ชนะเลิศ
ถ้าเราไม่ได้ก็ เน้น อยากเล่นเกมไหม ท่องตัวนี้เลย
เขามีเทคนิคการจำอยู่แล้ว
ถ้าท่องได้แล้วบิ๊ก
มีไหมอ่ะ
สิทธิ
อ๋อนี่มันอยู่ข้างล่าง
คุณฝน เมื่อเราท่องได้แล้ว
อาปะอะไรนะ
ทำยังไง เราลองท่องได้ภายใน10 วินาที
อาลปนะ
หายใจ เราก็ท่องปฐมาที่หนึ่งสิโย ดูวินาทีเอาถ้าเกิน10 วินาทีแพ้
สมีที่ สมีที่เจ็ดสมีที่เจ็ดสมีที่
ฮะ มันมีทั้งหมดเลยนะวิภัตติมี14ตัวแบ่งเป็นเอกวจนะ7พหุวจนะอันนั้นเรารู้อยู่แล้วท่องตัวนี้เลยปฐมาที่หนึ่งสิโยทุติยาที่สองอังโยตติยาที่สามนาหิวา
อาละปนะสิโย
อาลปนะ อ่านว่าอาลปนะหรืออาลปนังก็ได้ถ้าใส่อา
ปฐมาที่หนึ่งสิโย
แม่นนะ
ที่สองตติยาที่สาม
เอา
จตุติที่สี่ตัง